Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย
Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี นำโดย ดอกเตอร์คณพจน์ นิจสิริพัฒน์ ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อาทิ นายวรวิทย์ ชัยลิมปมนตรี ดอกเตอร์สฤษดิ์เกียรติแจ่มสมบูรณ์ ดอกเตอร์มัลลิกาแสนภักดี ดอกเตอร์วิชัยปิยวันวงศ์ คุณบุญชัยจันทร์สมิทธมาศ ดอกเตอร์กอบลาภอภัยศักดิ์ อาจารย์เอกรัตน์สุขสุคน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ดอกเตอร์ปัญจรัตน์มังกรกนก ดอกเตอร์ปิยพัฒน์ภูสิริ และคุณจุฑารัตน์พัฒนาธร ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์ กรุงเทพ เพื่อรับรองรายงานการประชุม รับทราบรายงานผลการดำเนินการ และรายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในวาระต่างๆ ได้มีการประชุมเพื่อสนับสนุนการหาทุน เพื่อจัดกิจกรรม และดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการส่งเสริม ตามพรบมหาวิทยาลัยราชภัฏ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และพิจารณาจัดหาทุนการศึกษา เพื่อมอบให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และได้ประชุมถึงการช่วยเหลือสังคม ในเขตพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัย อีกทั้งยังมีการวางแผนดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการสนับสนุนมหาวิทยาลัยในด้านต่างๆ ตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย เพื่อผลการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ
ก็มีการสานต่อในเรื่องของ องค์พระที่สมุทรปราการจนแล้วเสร็จเรียบร้อยดี แต่เนื่องจากว่าเหตุการณ์ ปัญหาของเรื่องโควิดมีการล็อกดาวน์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราชภัฏธนบุรีเราก็ได้ให้สถานที่เป็น โรงพยาบาลสนามนะฮะทางคณะเรารวมทั้ง พวกบรรดาคณะกรรมการต่างๆก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน ช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆนะฮะจากกิจกรรม นะในเรื่องของโควิดที่ผ่านมานะฮะ
เพราะนั้นวันนี้ก็เป็นการประชุม อีกครั้งหนึ่งที่เป็นการประชุม ซึ่งคณะกรรมการของเราประชุมกันเกือบทุกเดือนนะครับ แล้วก็มีการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับมหาวิทยาลัยทุกปีครับผม เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณครับผม
หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ทางคณะกรรมการส่งเสริม ก็ได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะครับ ก็ได้วางมาตรการอะไรต่างๆ ร่วมๆกันโดยเฉพาะช่วงระหว่างโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ได้มีมาตรการทั้งการประชุมทั้งการเรียนการสอนก็ถือว่า ผลออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ ค่อนข้างจะปลอดภัยครับ
เราทำงานอยู่กับคณะส่งเสริมของมลภ ธนบุรีมาหลายปีเต็มทีนะครับ ก็มีผู้บริหารดีๆนะครับ ได้มาร่วมกันทำงานเพื่อมหาลัย เพราะนั้นคณะส่งเสริมนี่เป็นคณะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งกับมหาลัย จะช่วยทำให้มหาลัยได้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นครับ เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ผมนะครับ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้มีความสุขทั้งครอบครัวนะครับ สุขกายสุขใจปราศจากโรคภัยทั้งปวงนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขตลอดปีใหม่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ
ก็เนื่องในโอกาสปีใหม่ สองห้าหกห้า กับผม ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลพิภพ จงช่วยดลบันดาลให้ ทุกท่าน มีความสุข สมหวังปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและมีอายุยืนยาวตลอดไป ครับ
ก็ในเนื่องในโอกาสปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ต้อนรับปีใหม่กับสิ่งที่ดีๆ ขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีและแข็งแกร่งเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่จะเข้ามาในปีใหม่ในข้างหน้าต่อไปนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ
ก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง